สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับมื้อนี้ สำหรับทีมงานคนบ่มีเวียกครับ ได้แวะเวียนมาชุมชนที่2ที่3ครับ มีการคัดแยกขยะของชุมชนนะครับ โอ้พอดีกรรมการเพิ่นนั่งเฮ็ดบัญชีพอดี สวัสดีครับกรรมการครับสวัสดีครับคุณลุง
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กรรมการ
กรรมการกำลังคิดบัญชีให้สมาชิกค่ะ
ตอนนี้ ครับ โอ้ครับสวัสดีครับ โอ้พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ ครับผม
กำลังเฮ็ดบัญชีให้สมาชิกค่ะ
ครับโอเคครับอันชุมชนเฮานี่2 3ร่วมกันนี่เนาะ
เที่ยงค่ะ2 3
2 3สมาชิกเฮามีจักคนเหรอ
94ค่ะร่วมใหม่
94คนใหม่ล่าสุดเนาะ โอ้หลายอย่างมื้อนี้ งวดก่อนเดือนก่อนนั่นขายเดือนละเทื่อได้เนาะ
จ้าเดือนละหนึ่ง
เดือนก่อนนั่นได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทติ
ยอดขายสุทธิ 7,000 กว่าบาท
โอ้ 7,000 กว่าบาทเนาะโอ้ผม เดาเอาตัวนี้ 7,000 เนาะโอ้ สุดยอดแล้วครับเอาเดี๋ยวเฮ็ดบัญชีไปเด้อ เข้าโครงการ ธนาคารขยะของเทศบาล ตำบลดอนเขืองครับเอาผมเบิ่งมีหยังแน่ โอ้ข้างนี้มีลังครับ ลังใส่เบียร์โอ้ ในรอบเดือนหนึ่งนี่ก็หลายอยู่ครับ ต่อมาก็มี โอ้ลังกระดาษครับ ลังกระดาษก็หลายจบเจืออยู่ โอ้อันนี้ก็มีขวด
คัดแยกขยะ
ถุงใส่ขวดครับคัดแยกเป็นหมวดหมู่เลยครับ มานี่มีเศษเหล็กครับ เศษเหล็กสังกะสีต่างๆหม้อแหกแตกกระโปครับ โอ้หลายอย่างครับนี่ ห่วย คือมีต้นอินทผลัมนั่นบ่แม่นเนาะอันนี้เนาะ <laughs> โอ้มีผู้เอามาให้เนาะ เอามาฝากยายหลอดเอาไปปลูกว่าซั่น ยายหลอดนี่กรรมการเพิ่นมักปลูกฝังนี่ครับ โอ้ลังกระดาษหลายครับ จากลังกระดาษมาเป็นลังไข่ครับบัด ลังไข่ โอ้พุ่นนะครับลังกระดาษจะหลายครับ หลายพิเศษเลยครับ พลาสติกครับบัดนี้ โอ้มีหอดเครื่องเสียงนำ โอ้หลายอย่าง ของที่บ่ใช้แล้ว แยกเป็นขยะเปียกขยะแห้งเอาไปขายได้ กลับไปรีไซเคิลใหม่นะครับขยะเปียกกะเอาไปกบไปฝังครับ นี่แหละครับ เฮ็ดให้ขยะลดลงนะครับ แยกเป็นหมวดหมู่ โอ้มานี่ข้างแห่งหลายครับบัดนี้ โอ้ ครับมาเบิ่งขวดครับบัดนี้ เอ้ยขวดครับ โอ้ในรอบเดือนหนึ่งนี่ชุมชน ที่2ที่3นี่ขวดหลายอีหลีครับ น้ำดื่ม น้ำดื่มน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ เดี๋ยวนี้น้ำเฮาบ่ได้กินตามทุ่งตามทาตามบ่อแล้วครับ ดื่มน้ำจากโรงงานน้ำดื่มเป็นขวดแล้วครับ ใส่ขวดมา เพราะว่าขวดเขาผ่านการฆ่าเชื้อโรคมาแล้ว โอ้นี่ครับหลายเลยครับ หลายครับ นี่แหละครับ อยู่ พิกัดอยู่
นิดหน่อยมากกว่าใส่
ศาลากลางบ้าน
เขาวันคนมาก
บ้านสังแป้น หมู่4ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน
ไฟป่า
จังหวัดสกลนครครับ มี รถสุก รถเข็น ไว้เข็น เศษขยะมา ร่วมกันนะครับ
ไฟป่าอยู่หัวตั้งอยู่หัว
หลายอย่างครับบริเวณนี้ นี่แหละครับซอยกันครับ ตอนนี้กรรมการเพิ่นร่วมกันเฮ็ดบัญชีให้กับสมาชิกอยู่ครับ เบิ่งครับขมักเขม้น ขยันขันแข็งครับ กรรมการแต่ก่อนนี่มีอยู่ประมาณ10กว่าคนครับตอนนี้เหลือ5-6คน คนที่ทำงานอีหลีได้ครับนี่ทำงานเก่งครับ ส่วนมากกรรมการเฮาสิเป็นผู้หญิงเนาะคุณลุงเนาะ
จ้าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายหายไปหมดเลย
ผู้ชายนี่คอยมาหามาหายไป เฮ็ดเวียกทั้งเอื้อนอยู่แต่ก็มาซองเบิ่งข้างข้าว อ่านหัวหน้าชุดนี่คุณลุงลาวันครับ ลุงลาวันแสนโคตร เป็นแม่บ้านของผู้ช่วยสกล แสนโคตรครับ เป็นคนดูคนมันได้นี่ ไว้กำลังสร้างตัวเด่น บ่แม่นไว้สร้างตัวคือสีจนคนละอันได้ครับ อันนั้นไว้กาแฟไฟสร้างตัวดอกอันนั้น โอ้ยเฮ็ดงานแข็งขันดีครับ หมดมีเบียร์หลายอย่างพุ่นน่ะอันเบียร์นี่บ่แม่นแนวอื่นนะครับมันเบิดแล้วเด้นี่ คุณลาตรีว่าเบียร์นี่มีแต่ขวดเปล่ามันเด้ กับลังมันซื่อๆน้ำมันน่ะเขากินเบิดแล้วครับ โอ้
เอาแต่ขวดมันซื่อ
เอาแต่ขวดมาขายครับ นี่แหละครับ อันสิ่งที่นี่ก็สามารถจำหน่ายได้ครับ อย่ามองข้ามเด้อ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ของเทศบาลตำบลดอนเขือง มีโครงการคัดแยกขยะนะครับ แต่ละชุมชน ทั้ง9ชุมชนนี่นะครับ มีอยู่7จุด ที่นี่อัน อยู่บ้านสังแป้นมื้อนี้ก็ ชุมชนที่2ที่3เพิ่นร่วมกันครับ รวมกัน เอาขยะมาไว้ศาลากลางบ้าน อันหัวหน้าลุง
จ้า
อัน ตอนไหนรถเพิ่นสิมารับเนี่ย
บายบายพุ่นละค่ะ
บ่ายๆเนาะบ่ายโมงกว่าๆเนาะ
ค่ะ จ้าบายบาย
ตอนบ่ายๆ อันนี้ เอาไปส่งไสเหรอ
อรวมชัยค่ะ
อรวมชัยอำเภอสว่างแดนดินเนาะ อันเพิ่นมีรถมารับเอาเลยบ่
จ้ามีรถมารับเอาจ้า
โอ้มีรถมารับเอาเนาะ เฮาบ่ได้ไปส่งเองตัว
ไปเอาแต่ถุงเขาขึ้นจ้า
โอ้ไปเอาถุ
ก็ไปเอาเงิน
งเก่าถุงใส่สิ่งของคืนแล้วก็ไปรับตังค์พร้อม
จ้า
โอ้ เอาได้ยินข่าวว่าอันมีเงินสงเคราะห์อันจากธนาคารขยะเด้เนาะ
จ้ามีเงินสงเคราะห์5,000 บาท
มีเงินสงเคราะห์นี่
รายละ3,000บาท
สงเคราะห์พี่น้องเฮาที่จากไปที่ตายเนาะ
จ้า
มีรายละ2เท่าไหร่ก็
3,000 บาท
โอ้ขึ้นมาเป็น 3,000 บาทแล้วครับ โอ้ดูแลพี่น้องครับยามจำเป็นเฮา
เสียข้าวครับ
พอได้ค่าพักค่าหยังเติมกันไปนี่แหละครับ โอ้ยแล้วก้มหน้าเฮ็ดแต่เวียกเนาะ ยิ้มนี่ไม่เห็นว่าก็ได้
หาอยู่จ้ะหาอยู่
หาอยู่
สมุดสมาชิก
อัน
เปียกอยู่
คุณหลอดเปิดหน้านี่คุณหลอดหันหน้ามาเนี่ย
ยายยิ้มดอกแก้ว
นั่นแล้ว คนไข้แน่
แก้วห่าง จะได้แก้วห้างนี่ยิ้มเนาะ
คุณ
กำลังเฮ็ดงานหนักนะ ข้าวเฮ็ด
อัน
มันจะน้อยกับของ
คุณลุงนี่อยู่กลางหัวหน้าหมู่ครับ คนไข้แน่
ไอ
อันสุดท้ายหมู่นี่ลาตี ลาตีได้นี่
ยิ้มเด้อ
ยิ้มลาตีบ่ใครยิ้มครับ เพราะว่าแขวเพิ่นกำลังปลงใหม่อยู่
ล้อว่าซั่น
ปลงใหม่อยู่ เอาละมื้อนี้มีโอกาสเยี่ยม คณะกรรมการเฮาขยันขันแข็งครับขมักเขม้นสมกับเป็นแม่บ้านแม่เรือนครับ ช่วงนี้ก็คนมุ้ยเวียกอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับสวัสดีครับผม